ปรบมือข้างซ้ายซ้ายซ้ายปรบมือข้างขวาขวาขวา เราสนุกเฮฮา เราสนุกเฮฮาปรบมือข้างซ้ายปรบมือข้างขวาเฮเฮปรบมือข้างซ้ายซ้ายซ้ายปรบมือข้างขวาขวาขวาเราสนุกเฮฮา เราสนุกเฮฮาปรบมือข้างซ้ายปรบมือข้างขวาเฮเฮ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพนะคะแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูปุณอีกแล้วนะคะวันนี้ครูปุณจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมกิจกรรมของครูปุณวันนี้สนุกมากเลยนะคะเด็กๆกิจกรรมของครูปุณมีชื่อว่าร้อยร้อยร้อย เด็กๆอยากรู้จักแล้วละสิสงสัยจะสนุกแน่เลยก่อนที่เราจะไปพบกิจกรรมนะคะเดี๋ยวครูปุณจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองกันก่อนค่ะอย่าลืมนะคะฟังคำคล้องจองของครูปุณแล้ว เด็กๆช่วยกันคิดตามด้วยนะคะว่าเนื้อหาในคำคล้องจองของครูปุณเขาหมายถึงอะไร พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังเลยค่ะ วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกัน เหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตา ลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆวงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยม สี่เส้นนั้น เรียงต่อกัน เหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตา ลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน เป็นไงบ้างคะเด็กๆคำคล้องจองของครูปุณ เมื่อกี้เด็กๆได้ฟังไปแล้วใช่ไหมอ่ะครูปุณอยากรู้ว่าคำคล้องจองที่ปุณพูดไป เขาหมายถึงอะไรบ้างนะเด็กๆช่วยปุณตอบด้วยนะคะใครจะตอบได้นะ ถูกต้องแล้วค่ะเขาหมายถึงรูปวงกลม อะไรอีกนะ ถูกต้องค่ะ สามเหลี่ยม ยังมีอีกนะคะยังไม่หมดยังไม่หมด อะไรอีกนะ ถูกต้องค่ะ สี่เหลี่ยมนั่นเอง เด็กๆคะสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้เรียนรู้รูปทรงต่างๆไปแล้วใช่ไหมคราวนี้เพื่อเป็นการทบทวนนะคะเดี๋ยวครูปุณจะพาเด็กๆไปดูรูปร่างลักษณะของสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลม เราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะรูปแรกค่ะ อะไรนะเขาเรียกชื่ออะไรเด็กๆจำได้หรือเปล่าคะช่วยคุณตอบด้วยนะ ถูกต้องค่ะวงกลมนั่นเองเก่งมากปรบมือเยี่ยมเยี่ยมต่อไป รูปที่สองค่ะ ใครจะตอบครูปุณได้นะ ถูกต้องนะคะสามเหลี่ยมนั่นเองเยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยมต่อไปรูปสุดท้ายนะคะช่วยกันตอบนะคะ รูปอะไรนะ ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยสี่เหลี่ยมนั่นเองเอาละค่ะเด็กๆได้รู้จักแล้วใช่ไหมรูปทรงต่างๆเด็กๆคะ เดี๋ยวครูปุณจะพาเด็กๆมาทำสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลมอันดับแรกเด็กๆเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันค่ะ อันนี้ครูปุณใช้กระดาษนิตยสารที่ไม่ใช้แล้วนะคะครูปุณนำกรรไกรมาตัด เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ สามเหลี่ยม แล้วก็รูปวงกลมค่ะเด็กๆส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นก็จะมีกาวมีพู่กันสำหรับทากาวนะคะแล้วก็มีกรรไกรที่ครูปุณใช้ตัดกระดาษค่ะเด็กๆเด็กๆคะ เดี๋ยวครูปุณจะ นำรูปสี่เหลี่ยมมาทากาวนะคะเด็กๆทากาวอย่างนี้นะคะทานิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะแล้วก็ มาแปะกับรูปวงกลมอย่างนี้ค่ะเด็กๆนี่เห็นไหมคะ แล้วครูปุณก็จะนำรูป สามเหลี่ยมก็นำมาแปะต่อกันเลยค่ะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลมเด็กๆคะครูปุณก็จะแปะต่อกันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆจะเอารูปไหนก่อนก็ได้นะคะจะเอาสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมหรือจะเอาสี่เหลี่ยมสองรอบต่อตรงไหนก่อนก็ได้นะคะนี่ค่ะเด็กๆต่อกันไปเรื่อยๆเด็กๆคะนี่ไงครูปุณก็ต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะปุณก็จะหยิบสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วแต่เด็กๆชอบนะคะ เราจะ ต่อเรียงยาวบนพื้นโต๊ะหรือจะหยิบขึ้นมาเหมือนครูปุณนี้ก็ได้แล้วที่แล้วแต่เด็กๆสะดวก แต่ที่สำคัญนะคะเด็กๆเราจะต้องมีสมาธิเราจะต้องดูว่ามือข้างหนึ่งเราจะหยิบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเนี่ยมาต่อตรงนี้เราจะต้องดูจดจ่ออยู่ที่งานที่เราทำนะคะเด็กๆนี่เห็นไหมคะครูปุณต่อได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะ ฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาด้วยเราจะต้องจดจ่อแบบนี้ไปเรื่อยๆเด็กๆจะต้องมีสมาธินะคะ งานที่เราทำนี่ครูปุณต่อได้เริ่มยาวแล้วนะคะเด็กๆเห็นไหมคะครูปุณจะหยิบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมมาต่อกันเริ่มยาวแล้วไปครูปุณจะเอาสามเหลี่ยมมาต่อบ้างเห็นไหมคะของครูปุณจะเป็นลักษณะนี้ค่ะเด็กๆเด็กๆคะ เดี๋ยวครูปุณก็จะต่อไปเรื่อยๆนะคะใกล้แล้วนะคะปุณก็จะเสร็จแล้วนะคะปุณก็จะนำรูปสี่เหลี่ยมมาต่อกับวงกลมทีนี้เด็กๆลองดูนะคะว่าครูปุณต่อไปเรื่อยๆครูปุณได้เยอะแล้วเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าครูปุณจะต่อเป็นรูปอะไรนะ ที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมนะ เราจะต้องมีสมาธิในการต่อนะคะ นำมาต่อกันโดยการใช้กาวทาแบบนี้นะคะเด็กๆครูปุณดูสิของครูปุณจะเป็นรูปอะไรนะ กาวไม่ติดนะคะ ติดนิดนึง เด็กๆก็ใจเย็นๆนะคะลูกเราต่อไปเรื่อยๆถ้าสมมติว่า น้องคนไหนยังไม่ชำนาญนะคะรบกวนผู้ปกครองช่วยแนะนำน้องนะคะ ในการนำสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมมาต่อกันนะคะโอเค เมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้อยู่ตรงไหนเอาอยู่ตรงนี้ ครูปุณจะ ทำเป็นรูปอะไรนะเด็กๆลองลุ้นดูนะคะช่วยกันลุ้นนะคะ คุณจะต่อเป็นรูปอะไรดีนะ เด็กๆคะนี่ไงผลงานของครูปุณค่ะอันนี้คือ รูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลม ที่ครูปุณ นำกระดาษนิตยสารที่ตัดเป็นรูป สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมแล้วก็นำมาวาง เรียงต่อกัน เด็กๆเห็นไหมคะสวยงามมากเลย เด็กๆอย่าลืมนะคะที่สำคัญระหว่างเราทำเราจะต้องมีสมาธิเราจะต้องใช้ ความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาด้วยนะคะ โดยการทากาวแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ ของครูปุณนี้เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ถ้าสมมุติว่าเด็กๆอยากทำ เป็นรูปอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะเด็กๆเด็กๆคะนี่ไงครูปุณนำสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมมาต่อกันเด็กๆดูสิคะเป็นรูปอะไรเอ่ยรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะโอ้โห สวยมากเลยเด็กๆคะดูของครูปุณสิ อันนี้ เรานำมาต่อสี่เหลี่ยมจะมีสี่เส้นนะคะเด็กๆนี่คือเส้นที่หนึ่งเส้นที่หนึ่งเส้นนี้นะคะ ปุณก็นำมาต่ออีกเส้นนี้เป็นเส้นที่สอง เส้นที่สามแล้วก็เส้นที่สี่ สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น วางเรียงกันเหมือนประตูนี่ไงคะ นี่สวยงามมากเลยเอาละค่ะเด็กๆคะ งานของครูปุณ เสร็จแล้ว คราวนี้ครูปุณจะฝากเด็กๆฟังนะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษ อาจจะเป็นกระดาษนิตยสาร หรือกระดาษที่ไม่ใช้แล้วที่อยู่บ้านของเด็กๆนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วย ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมหรือวงกลม เสร็จแล้วให้เด็กๆนำมาวางเรียงต่อกัน เด็กๆจะทำเหมือนครูปุณก็ได้ หรือเด็กๆจะทำเป็นรูปอย่างอื่นก็ได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ในช่วงที่เด็กๆทำกิจกรรมรบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของครูปุณหมดแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย